สวัสดีครับ จากร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูในส่วนของตัวเลื่อยยนต์ของ STIHL กันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นSTIHL MS 212นะครับ มาในซีรีส์ 1148 ถ้าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวพี่ใหญ่สุดในซีรีส์ 1148 Generation ล่าสุดของ STIHL เนาะครั้งที่แล้วรอบที่แล้วผมลงไปจะเป็น STIHL MS 182เนาะตัวนี้จะเป็น 212 นะครับ จะเป็นพี่ใหญ่สุดในซีรีส์ 1148 ตัวนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาแกะกล่องให้ดูกันว่าอุปกรณ์ภายในของเขาหน้าตาเขาจะเป็นยังไง ขออนุญาตแกะกล่องให้ดูก่อนเนาะ ก็ในภายในกล่องนะครับของเขาก็จะประกอบด้วยอันดับแรกบล็อกขันหัวเทียนเนาะขันน็อตยึดบาร์นะครับ ตัวนี้ของแท้งานแท้ STIHL เนาะแล้วก็ไขควงแบนนะครับ แป๊บหนึ่ง จะมีในส่วนของตัวโซ่แท้มา1เส้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวบาร์แท้นะครับ บาร์เขาที่ให้มาตัวนี้ครับผมตัวไลท์04เนาะ บาร์แท้เขา แล้วก็ในส่วนของ ตัวต่อมาก็จะเป็นปลอก safety ครอบบาร์นะครับของ STIHL แท้ แล้วก็จะมีคู่มือฉบับเล่มแท้นะครับ ก็ในส่วนของตัวเครื่อง โอเคภายในกล่องหมดแล้วนะครับ มีอุปกรณ์หลักๆตามนี้เลยเนาะของ STIHL อุปกรณ์ทุกอย่างของแท้ทั้งหมด จริงๆ อุปกรณ์ทั้งของ STIHL เวลาแถมมาของแถมจะไม่เยอะนะครับ แต่ทุกอย่างใช้งานได้ดีทั้งหมดเพราะว่าเป็นของแท้ทั้งหมดเนาะ พามาดูหน้าตาของเจ้า STIHL MS 212 กัน เห็นชัดไหมโอเค เห็นอยู่ครับผม หน้าตาเขาจริงๆ แล้วตัวนี้หน้าตาเขาทุกอย่างเนี่ย เหมือนกับตัว STIHL MS 182 เลย หน้าตาเหมือนกันเนาะก็คือที่ผมเคยรีวิวไว้ แต่ว่าความต่างก็คือด้านสเปคของตัวเครื่องแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต ฝา ตัวฝาข้างประกบไม่สนิทเดี๋ยวไม่สวย โอเค สวยงามเนาะตัวนี้เป็นเสาเดี่ยวเหมือนกับ 182 เลยเนาะ ก็ในส่วนของตัวเครื่องเจ้า STIHL MS 212 เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาพูดถึงในส่วนของสเปคของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้มาในกำลัง 2.4 แรงม้า 38.6 cc นะครับ ระบบเป็น Full Mix นะครับ ลูกสูบของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 40.5 มิลเนาะ1แหวน น้ำหนักเท่ากับ 182 4.6 กิโลนะครับ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง 396 cc อาตีง่าย400 cc และน้ำมันเลี้ยงโซ่ 280 cc ก็คือเท่ากับ 182 ตัวนี้เหมือนกันกับ 182 เลยเนาะ แต่ว่าต่างกันที่พละกำลังแล้วก็เขาเรียกว่า ตัว ขนาดของลูกสูบจะใหญ่ขึ้น แล้วก็กำลังจะมากขึ้นตัวนี้อยู่ 2.4 ถ้าเป็น 182 อ่ะ 2.2 แรงครับผม ก็ คาร์บูเรเตอร์สามารถจูนได้เหมือนกับตัวเจ้า182 เหมือนกัน จริงๆแล้วหน้าตาเหมือนกันนะครับ โอเค ตรงส่วนนี้ที่ผมสังเกตเห็นก็คือในส่วนของตัวท่อไอเสีย ท่อไอเสียถ้าของ 182 จะมาเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับ แต่ว่าถ้า 212 ตัวเนี้ย ประกับด้านหน้าตัวรูท่อออกเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้ท่อไอเสียเขาจะแยกชิ้นนะครับ ตัวแผ่นประกบด้านหน้า 1 ชิ้น แล้วก็ตัวท่ออีก 1 ชิ้น แต่ถ้าเป็นของ 182 เนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย แต่ถามว่าสลับสับเปลี่ยนใส่กันได้ไหม ได้แน่นอนเพราะเบ้าเดียวกัน ครับผม ก็หน้าตาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดในส่วนของ <coughs> ตัวนี้หน้าตาเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตพูดอีกทีนึงนะ ในส่วนของตัวนี้เป็น generation ล่าสุดของ STIHL นะครับ ดูการออกแบบดีไซน์เขา จะไม่เหมือนกับพวก ยุคของ 180 เลย หน้าตาเขาออกมาลักษณะนี้สวยงามนะครับ คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้จูนได้ สวยงามเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวเนี่ยครับ ก็จริงๆแล้วผมพูดไปหมดแล้วเนาะในส่วนของ วัสดุทุกอย่าง แต่ว่าเดี๋ยวผมพามาดูภายในดีกว่าว่าจะต่างจากเจ้า 182 ลักษณะที่ว่าจะจริงๆแล้วอะไหล่ภายนอกเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยได้ใช้ร่วมกับ 182 ได้ทั้งหมด แต่ว่าภายในเนี่ย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาแกะกันดูอีกทีนึง เพราะว่าตัวหลักๆภายนอกเนี่ยมีท่อไอเสียที่หน้าตาที่ไม่เหมือนกัน ลักษณะตัวนี้แค่นี้เอง สวิตช์เหมือนเดิมครับ แตะดับ ระบบแตะดับผมชอบ ดับเครื่องปล่อยกลับมาพร้อมใช้งานต่อเนื่องได้ทันที ถังน้ำมันเป็นแบบ เขาเรียกว่าโปร่งแสงเนาะตัวนี้เห็นปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันเลี้ยงโซ่ได้ชัดเจนขณะปฏิบัติงานขณะทำงานได้เลย แล้วก็ตัวยึดหลังคาเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้เป็นน็อตเนาะน็อตยึดหลังคาข้างบน ระบบกรองภายในทุกอย่างเหมือนกัน เดี๋ยวผมพามาแกะดูข้างในกันอีกทีหนึ่งก็อย่าง ที่ผมพูดมันก็พูดไปหมดแล้วเนาะเพราะมือเบรกที่ทำออกแบบดีไซน์มาอย่างที่ครั้งที่แล้วที่ว่าก็จะใหญ่ขึ้นป้องกันมือเรานะครับ ป้องกัน ความเสี่ยงที่ความเสี่ยงกับมือเนาะแล้วก็ <coughs> ขอโทษทีครับ มือจับหลังที่ว่าออกแบบมาเขาดีไซน์มาเขาบอกว่าใหญ่ขึ้นแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับทำให้เราใช้เท้าเหยียบเป็นฐานอะได้กระชับ เครื่องจะได้ไม่ดิ้นเนาะเวลากระตุกสตาร์ทถังน้ำมันโอเคโปร่งแสงตัวแคร้งเครื่องก็เป็นโพลิเมอร์อย่างที่ผมว่าข้อดีของโพลิเมอร์ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะทนต่อสารเคมีเนาะทนความร้อนสูง แล้วก็ ทนต่อแรงกระแทก ที่สำคัญน้ำหนักเบา แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับ ตัวแคร้งเครื่องที่ว่าเป็นโพลิเมอร์ แล้วก็ระบบการสะเทือนเป็นสปริงเหมือนกันเนาะทั้งหมด3ตัว1 2 แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งอยู่ด้านบน 3 ระบบการสะเทือน 3 จุดเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมพามาดูอะไหล่ภายในกันเลยดีกว่าว่าภายในเขาอ่ะจะหน้าตาอะไหล่ภายในจะเป็นยังไงกันบ้าง ขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมอันนี้ผมก็ระเบิดไปอีกหนึ่งตัวนะครับกับเจ้าเลื่อยยนต์ตัว STIHL MS 212 อันนี้ที่ระเบิดมา บางคอมเมนต์บอกว่าระเบิดทำไมจริงๆแล้วเราแกะเครื่องเนี่ยเพื่อที่ศึกษาดูอะไหล่ภายในเนาะไว้เพื่อไว้คอยบริการให้กับลูกค้าเนาะแล้วก็เป็นตัวอย่างอะไหล่ภายใน part อะไหล่เวลาเราสั่งเนี่ยจะได้ง่ายนะครับว่า แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะได้มาเปรียบเทียบกันระหว่างตัวอย่างที่หน้าตาเหมือนกันเลยก็อย่าง182ว่าอะไหล่ภายในเนี่ยใช้ร่วมกันตัวไหนได้บ้างแต่ว่าจากเท่าที่ระเบิดมาณตอนนี้เนี่ยคือหน้าตาเหมือนกันก็จริงอย่างตัว MS 182 กับ 212 แต่อะไหล่ภายในตอนนี้เรายังมี ที่ว่าแคลงใจว่าจะใช้ร่วมกันได้หรือเปล่า อีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ part อะไหล่หลายๆชิ้นจะไม่เหมือนกันนะครับหน้าตาเหมือนกันก็จริงแต่ว่า หลายๆชิ้นเนี่ยจะคนละ part อะไหล่เดี๋ยวเราต้องมาศึกษากันอีกทีแต่เบื้องต้นอันนี้ผมมาระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า STIHL MS 212 เนาะเพื่อไว้ศึกษาเป็นกรณีศึกษา ก็อย่างที่ผมว่าผมแกะเครื่องไปเนี่ยผมจะไม่ประกอบกลับนะครับเราจะเอาไว้ศึกษาแล้วก็เผื่อเป็น spare part กรณีลูกค้าด่วนใช้ลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากร้านเราเนี่ยบางคนบางกรณีอาจจะอุบัติเหตุหรือว่ากรณีใดๆก็ตามต้องการใช้อะไรด่วนเราจะต้องมีไว้ให้คอยบริการนะครับก็คือตัวนี้ก็เป็น spare part เก็บไว้ให้เพื่อนๆลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากร้านเราก่อนเป็นอันดับแรกเนาะอันนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวแคร้งเครื่องแคร้งเครื่องก็เหมือนกันนะครับ182 212 เหมือนกันเลยก็คือใช้โครงสร้างเดียวกันตัวนี้จะเป็นโพลิเมอร์แบบโปร่งแสงเนาะอย่างที่ผมว่าตัวถังน้ำมันเวลาเราใช้งานก็จะเห็นเวลาเราเติมน้ำมันเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นปริมาณของ ตัว น้ำมันที่อยู่ภายในได้ชัดเจนนะครับตัวนี้จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ แคร้งเครื่องเขา เป็นโพลิเมอร์ทางรุ่นอันนี้ให้ดูหมายเลข serial number ก่อนนี่นะครับ834725231 เครื่องนี้เราระเบิดเราจะไม่ประกอบกลับเนาะ เพื่อนๆก็สามารถดูได้เวลาถ้าได้รับ เครื่องจากที่ร้านถ้ามีเลขตัวนี้แสดงว่าเราโกหก <laughs> เราประกอบส่งให้แต่ว่าไม่มีทางแน่นอนเนาะอันนี้จริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นตำแหน่งสลักติดเครื่องนะครับ ตรงแข้งเครื่อง serial number เครื่อง ตรงนี้ โอเคก็แข้งเครื่องผ่านไปเนาะเหมือนกันนะครับ182 212 โครงเครื่อง เดี๋ยวตัวต่อมาที่พามาดูเอาเป็นตัวในส่วนของ เสื้อสูบของเขาสวยงามเนาะตัวนี้เขาจะมีประเก็น ตรงนี้นะครับที่ติดกับ ตัว ท่อลม ของเขาเขาจะมีประเก็นเนาะถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับนี่งานแท้ นี่ครับสวยงามเนาะ ตรงนี้งานแท้แน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัว เสื้อสูบกับ เอาง่ายๆครับเสื้อสูบตัวนี้จะเป็นมาแบบ3ชั้นนะครับอันนี้จะเสียบกับตัวเสื้ออยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็ด้านล่างจะใส่กับตัวท้องอ่างเขาจะทำมาเป็นแบบ3ชั้นเนาะด้านล่างสุดที่เป็นท้องอ่างจะใช้เป็นกาวประเก็นแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีประเก็น1ชิ้นติดกับเสื้อสูบ ลูกสูบตัวนี้ ลูกสูบมา1แหวนนะครับลูกสูบก็จะใหญ่กว่า182แน่นอนเนาะตัวนี้แต่ว่าการออกแบบดีไซน์เขาจะไม่เหมือนกันเลยเนาะ2รุ่นนี้ สวยงาม ตัวที่ผมว่า ต่างกัน182กับ212เท่าที่ดูกับ จากที่แกะดูเบื้องต้นนะครับตัวนี้ ท่อลมของเขาเป็นพลาสติกเหมือนกันนะแต่ว่า ทางเดินอากาศจะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ก็เป็นการออกแบบของเขา ในส่วนของตัวคาร์บูเรเตอร์อันนี้เดี๋ยวผมต้องมาลองศึกษาดูอีกทีหนึ่งคาร์บูเรเตอร์ของเขาหน้าตาเหมือนกันนะแต่ รหัส part คนละตัวกันนะครับเพราะว่าอันดับแรกท่อลมไม่เหมือนกัน พอท่อลมไม่เหมือนกันตัวคาร์บูเรเตอร์หน้าตาเหมือนกันก็จริงแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถใส่ร่วมกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวตัวนี้เราต้องมาลองอีกทีนึงอันนี้คลิปนี้ทำด่วนๆสวยงามเนาะ คาร์บูเรเตอร์ คิดว่าน่าจะ คือถ้าจะเอาชัวร์ต้องเป็นรหัส part ตรงรุ่นจะชัวร์ที่สุด แล้วก็ในส่วนของตัว คอยไฟ ก็ของอีดะ เหมือนกัน182 212หน้าตาเหมือนกันเลยนะแต่รหัส part คนละตัวอีกเช่นกัน รหัส part ก็คนละตัวนะ ระหว่าง182กับ212แล้วก็ในส่วนของตัวท่อไอเสียโอเคใช้ร่วมกันได้แต่ว่าเวลาที่มากับเครื่องจะต่างกันอย่างที่ผมว่าตัวนี้จะเป็นแยกชิ้นนะครับแผ่นบังตรงข้างหน้า กับตัว ท่อตัวกล่องท่อ แยกชิ้นกันแต่ว่าถ้าเป็นของ182จะเป็นชิ้นเดียวกันแต่ว่าใช้ด้วยกันได้แน่นอนเพราะว่าเบ้าเดียวกันเนาะ ตัว จานไฟก็สวยงามนะครับ STIHL แล้วก็ใช้เป็น ของ เซเลต้าอันนี้ขอ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวหนังสือมันมองยากเนี่ยครับยี่ห้อของเขาจะเป็นตัวเดียวโรงงานเดียวกับตัวเจ้า MS 250จะใช้ของยี่ห้อนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัว ข้อเหวี่ยงต่างกันนะครับถ้าเป็น212ตัว182ที่เราเคยรีวิวตัวนี้ตรงลูกปืนปลายก้านเขาจะฝังในเนาะจะหลบในแต่ว่าตัวนี้แยกชิ้นนะครับลูกปืนปลายก้านกับตัว ข้อเหวี่ยงแยกกัน จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่า ช่วงชักเดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีเดี๋ยวจำไม่ได้ ในส่วนของหัวเทียนตัวนี้ก็จะใช้เบอร์เดียวกับตัวเจ้า 194T นะครับหัวเทียนจะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเล็กๆกว่าพวก180ครับผม แล้วก็จะมีตัวในส่วนของตัวคลัตช์หน้าตาจะไม่เหมือนกับพวก180นะแต่ว่า182 212เหมือนกันแต่ถามว่าตัวคลัตช์เนี่ยเราลองเทียบแล้วก็คือสามารถใช้ของ180ได้นั่นจะเป็นคลัตช์แบบ3สปริงแต่ว่าตัวนี้เขาทำมาเป็น2สปริงเนาะ แต่ใช้เปลี่ยนใช้ของ180ได้ครับแต่ปกติแล้วคลัตช์เหล็กอะไม่ได้พังกันง่ายๆไม่พังกันนะครับปกติมันไม่หมดเนาะมันไม่เหมือนผ้าคลัตช์เนาะ มันจะทนใช้ได้นานยาวๆครับอายุการใช้งานนอกจากสปริงหัก ก็เปลี่ยนแค่สปริง ถ้วยสเตอร์ตัวนี้จะเป็นสเตอร์แบบ6แฉกนะครับก็182 212ใช้ร่วมกันได้แล้วก็ใช้ร่วมกับตัว180ได้ตัวเดียวกันครับผมใช้ร่วมกันได้นะแต่ว่ารหัส part ก็คืออันนี้เป็นซีรีส์ของเขา1148ก็คือรหัส part คนละอันก็จริงแต่ว่าเรามาลองใส่กับของ180ใช้ได้ครับผม ก็จริงๆหลักๆก็มีประมาณนี้โอเคอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ182 212เป็นระบบการสะเทือนแบบสปริง 3จุดเช่นกันเลย โอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรมากระบบกรองอากาศก็เหมือนกันนะครับทำมาใหญ่เบิ่มกล่องเขา ล็อกง่ายๆถอดทำความสะอาดง่าย มีตัว Data มาแต่ว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วบ้านเราไม่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อเนาะ หลังคาทุกอย่างถ้าเป็นพวกหลังคาพวกนี้เหมือนกันครับ182 212ใช้ร่วมกันได้ไม่หล่นนะครับ ตัวน็อตยึดหลังคาเขาไม่ร่วงนะครับตัวนี้ฝังติดกับตัวหลังคาเลย ก็จริงๆอะไหล่ระเบิดมันจะมีมากกว่านี้จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็น็อต ซะส่วนใหญ่ ก็ให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวผมพามาลองสตาร์ทฟังเสียง กับเจ้าเลื่อยยนต์ตัว STIHL MS 212ครับตัวนี้ 2.4 แรงม้าระบบ Two Mix นะครับว่าเสียงเขาจะเพราะไพเราะเพราะพริ้งเสียงดัง มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาลองฟังกัน สักครู่ครับ ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาลองสตาร์ทฟังเสียงกับเจ้า STIHL MS 212นะครับซีรีส์ที่ใหญ่สุดในซีรีส์1148 ของ STIHL เนาะตัวนี้กำลัง 2.4 แรงม้าเดี๋ยวเรามาลองมาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงของเขาจะ เป็นยังไงเสียงดังไหมเดี๋ยวลองฟังกันไป ชอบตรงสวิตช์แตะดับได้แตะดับเสร็จแล้วปล่อยกลับมาพร้อมใช้งานทันทีอันนี้ข้อดีของเขานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถังน้ำมันเนาะสังเกตดูโปร่งแสง ก็คือเอาง่ายๆครับตัวนี้มองเห็นปริมาณน้ำมันในตัวเลยถือว่าสวยงามนะครับกับซีรีส์ตัวนี้ก็สนใจยังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจและทางไลน์ที่ผมให้ไว้หรือโทรมาเบอร์ส่วนตัวที่ผมให้ไว้ก็ได้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน MR อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ